สบายดีสู่ทุกคน ทั้งลาวทั้งไทยต่างประเทศพี่น้อง มาพบมาพ้อกันคือเก่า มาพ้อกันคือเก่าพี่น้อง มื้อนี้นางสิพามาปิ้งเห็ดนางฟ้าป่น มาไปกันเลยจ้า เอากันเลย ปิ้งป่นพี่น้อง เบิดพวงเลยนะ คักๆ แกงก็สิแซ่บได้ คันแม่นเฮาแกงก็ได้ ลายตาจังหน่อยเด้อ ว่าก้ม ก้มไปก้มมาอยู่ ลม ลมพี่น้องมื้อนี้ แดดกะส่องจักหน่อยเด้อมื้อนี้ค่ะ สุกแล้วจ้า เตรียมตัวป่นเลย แล้วเรียบร้อยแล้ว กระเทียม กระเทียมปิ้งเรียบร้อยแล้ว พริกจี่เรียบร้อยแล้ว เห็ดจี่สุกเรียบร้อยแล้ว เห็ดนางงาม ขี้ดา เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่บุ คือมืดตึ๊บมืดกอง เห็นอยู่เนาะ ต่อไปก็คือปรุงจ้า น้ำปลาแดก คือสิเข้มที่ตรงหลวงนี่นะ ต่อไปก็คือแป้งนัว ชูรส ใส่เยอะหลายๆ หัวจะได้ล้าน ล้านสู่ล้านสดเลย อ้าย จะไปหลายเลย หลายอีหลี แห้งลุแห้งลวง บัดฮ้อนก็ฮ้อน บัดหนาวก็หนาว มันนี่ก็ฮ้อน มันนี่ ซีมเลยพี่น้อง แซ่บเลยพี่น้อง ไปกินกันเลย แซ่บแล้ว ลืมใส่ต้นหอม เด็ดเอาโลด หอมบั่วกะเด็ดเอาโลด ยั่วๆ พี่น้อง ตาแซ่บแท้ได๋ โอ้ หยิบไปเทใส่จาน สบายดีเทื่อที่สองพี่น้อง ป่นเห็ด เห็ดนางฟ้า เห็ดนางงาม <coughs> ป่นเห็ดนางฟ้า แซ่บเลยพี่น้อง ยั่วๆ จ้า โอ้ หน้าตานางแซ่บคือสังนี่ มาเด้อพี่น้อง สุผู้สุคน บ่าวขุนดอน สาวหอมแดง บ่าวสะเดา แล้วก็พี่คนหนึ่ง จักชื่อจักเห็นแต่ชื่อช่องเพิ่น โอ้ย เบิ่งมีแต่ขี้ดินเต็มหัว อย่าสิมาวนข่อยมาใกล้ข่อยเด้อ ให้กินอยู่ดอก หางไล่ไปก่อน <laughs> หมาแม่ลูกอ่อน มันมีแต่ขี้ มีแต่มันบ่อาบน้ำ มันสกปรก มันมาใกล้ แซ่บ เดี๋ยวคำข้าวน้อยๆ พอดีพอดีพี่น้อง คำนี้ แล้วก็ยุบเอา ยุบแบบนี้บ่ต้องฟ้าวพี่น้อง ค่อยกินค่อยไปค่อยมา ก่อนกินก่อน นะคะพี่น้อง อย่าลืมกำลังใจพี่น้อง กดให้นางในพี่น้อง จักโบกสองโบก พอนางมีแฮง พอมีอันกำลังใจคลิปต่อไป กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง อันนี้ แซ่บ แล้วก็ยับลง ยับลง ป่นเห็ดนางฟ้าพี่น้อง ไผบ่ลองเบิ่งก็บ่แซ่บเด้อพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ แซ่บได๋ โอ้ ติบข้าวเย็นเบิดลมพัด เต็มคำข้าวเนี่ยพี่น้องเอ้ย แซ่บขนาด แม่เพิ่นหดอันปุ๋ยจุลินทรีย์งาม แต่ก่อนน้อยๆ เนาะ วางสองมื้อนี่น้อยๆ เนาะ ปุ๋ยเฮ็ดเองเอาได้ เฮ็ดที่ว่าใส่ มีไข่ มีน้ำปลา มีอันชูรสนี่ มาใส่นะ กรอบอยู่ แซ่บคัก แซ่บคัก มา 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 มาดูแก่กัน ให้ปลาทูอีกแล้ว แซ่บ แซ่บ คำเขา พอดี พอดีพี่น้อง ลมพัดมาเลย เวลาก็ไว แซ่บคัก โอ้ย เต็มคำเขาอันเนี้ย กำลังเที่ยง บ่ายๆ พี่น้อง เผื่อลงคลิปแรกก็พอดีเป็นบ่าย 2 โมงพี่น้อง แซ่บคักกะดอก มาเด้อพี่น้อง มากินนำกัน ป่นเห็ดนางฟ้า ไปเก็บไว้ครับ แซ่บคัก แซ่บคัก ผักก็มีแต่ของใหม่ๆ สดๆ คนเอาหดน้ำได้มันงาม แซ่บอีหลี โอ้ย มาเด้อทุกคนทุกคน เต็มคำข้าวเลย ยังมัน แซ่บ แซ่บบ่ได้ตั๋ว ยังบ่อิ่ม ลมพัดเบิด กินจักหน่อย โอ้ เป็นวันมาจับหน้าผาก แซ่บๆ บ่เด้อ ยอมรับว่าฝีมือเจ้าของน่ะแซ่บบ่เด้อ บักถั่วเอาในเฮือนแหละ กรอบ โอ้ย ใหญ่โพด ตัวนี้ออกอีก ถ้ามันแซ่บพี่น้อง ป่นเห็ดนางฟ้านะ แซ่บแซ่บ แซ่บคักอีหลี นัวก็นัว หอมก็หอม จนเวลายำเป็นตาถั่วพี่น้อง เอาคำน้อยๆ พอดี พอดีงาม สวยๆ งามๆ บ่ต้องเอาใหญ่ มันกินยาก ผักเยอะๆ จะได้ผิวดี ผักส้มแซ่บได้นะ ผักกาดตด บักพริกนี่ก็แดง แดง แดง แดงแซ่บพี่น้อง มันบ่เผ็ด แดงพอดี แดงนัว แดงนัว แดงพอดี บางทีก็แล้วแลงเลยกินนะ คันกิน ถ้ามียังบ่ได้ เอาอีกมาแลงเนาะ บักพริกแดงๆ พุ้น มื้อวานเนี่ยแล้วแลงเลย เป็นบางมื้อ แซ่บ ข้าวแซ่บ ผู้เดียวก็กินแซ่บแซ่บเนาะ ก็กินกับพี่น้อง อันนี้ก็กินทั้งเว้านำ กินบักพริกให้เบิ่ง พริกให้ดู แซ่บครับ เมื่อยยำเลยพี่น้อง คำข้าวใหญ่โพดบ่ ค่อยๆ กิน เห็ดนางฟ้ายังอยู่นะ แกงกินบ่บัดนี้ แนมลงทุ่งลมพัดโวยๆ พี่น้อง หอมป้อม อายพี่น้องนี่เบิดสองเทื่อแล้ว ยังอยู่ เมื่อยนักเลย เมื่อยเด้ เมื่อยยากพี่น้อง เอาละพี่น้อง บรรยากาศหม้อนี่ทอน อิ่มแล้วพี่น้อง พาพี่น้องกินป่นเห็ดมื้อนี้ ก็พักไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะเนาะ มื้อหน้าพ้อกันใหม่ ชั่วโมงหน้าพ้อกันใหม่ ไปกินน้ำก่อน เผ็ดแฮง สบายดี สวัสดีจ้า